โมงเช้าค่ะ แล้วก็เรื่องที่2นะคะคือเด็กเกิดอุบัติเหตุจากสนามเด็กเล่นหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ โดยเกิดจากอุปกรณ์ชำรุดหรือว่าเครื่องเล่นชำรุดนะคะ ในส่วนของการแก้ไขก็คือมีการสำรวจเพื่อที่จะนำมาซ่อมแซม ถ้าหากเก่าจนซ่อมแซมไม่ได้นะคะ ก็อาจจะขอรบกวนท่านผอ.นะคะ ซื้อเครื่องเล่นใหม่ ค่ะเรื่องที่3นะคะ ความรุนแรงจากครอบครัวนะคะ บางทีเราโทรไปเด็กๆดื้อมากเราอาจจะโทรไปบอกผู้ปกครอง แต่ผู้ปกครองเนี่ยเขาไม่ได้อบรมลูก เขาก็อาจจะไม่ได้ใช้วิธีในการสั่งสอนปกติ เขาก็อาจจะมีการตีหรือว่า ทำร้ายด้วยคำพูดที่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราถ้าเกิดมันยังอยู่ใน เกณฑ์ที่เรามันไม่ได้รุนแรงจนเกินไปสำหรับเด็กๆ เราก็จะอาจจะปล่อยผ่านให้เป็นเรื่องของคนในครอบครัว แต่ว่าถ้าเป็นรุนแรงบางทีมาก็คือเนื้อตัวช้ำหรือว่าโดนพี่หรือว่าโดนอะไรเงี้ยต่อยมา เราอาจจะต้องขอความร่วมมือจากเครือข่ายสหวิชาชีพค่ะ ด้านต่อมานะคะ ด้านที่4ค่ะ นักเรียนถูกรีดไถเงิน จากนักเรียนเองเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเราต้องดูสภาพปัญหาก่อนว่าเด็กๆเนี่ยที่เขา คนต้นเรื่องที่ไปรีดไถเงินเพื่อนเนี่ยเกิดจากตัวเขาที่มีเงินมาโรงเรียนไม่พอหรือว่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแล้วไม่ประหยัดเงิน โดยเราจะแก้ไขปัญหาจากการหนึ่งเลยครูต้องอบรมนักเรียน ถ้าอบรมแล้วก็ยังพฤติกรรมเหมือนเดิมก็คงต้องแจ้งผู้ปกครองเพื่อดูแลและปรับพฤติกรรมต่อไปค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ นักเรียนถูกทำร้ายร่างกายค่ะ จากเพื่อนๆเองหรือว่าจากบางทีก็จะมีนักเรียนจากภายนอกอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความโรงเรียนเราให้ สามารถให้ศิษย์เก่าหรือว่าบุคคลภายนอกเข้ามาในโรงเรียนในช่วงเย็นที่จะรับนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทของเด็กนอกโรงเรียนได้ เพราะว่าในกรณีนั้นก็คือหนูเนี่ยอยู่เวรแล้วเจอเหตุการณ์ก็คือ เด็กจากโรงเรียนอื่นเข้ามาชกต่อยกับเด็กในโรงเรียนเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กโรงเรียนเราเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายค่ะ โดยวิธีการแก้ไขนะคะหนึ่งคือปรับพฤติกรรมของถ้าเกิดจากในนักเรียนด้วยกันเองก็จะปรับพฤติกรรมให้รู้จักรักและสามัคคีกันนะคะ แต่ถ้าเกิดจากบุคคลภายนอกหรือว่านักเรียนต่างโรงเรียนนะคะ ก็จะอย่างแรกเลยคือคัดกรองคนที่จะเข้ามาในโรงเรียนของเรา โดยหนึ่งอาจจะให้แลกบัตรหรืออาจจะให้รออยู่ข้างหน้าบริเวณโรงเรียนไม่ให้เข้ามาในโรงเรียนค่ะ และสองนะคะ ถ้าเป็นในกรณีที่รุนแรงมากๆ อาจจะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนของนักเรียนต่างโรงเรียน หรือว่าเป็น สถานีตำรวจหรือว่าเทศบาล ถ้าเป็นในกรณีของไม่ใช่นักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สังเกตกลุ่มแซ่บนัวนะครูฟ้าเขาจะมองเป็นพิเศษนะ